จะใดนี่ มาหาเฮาแล้วนะ เป๋นหยังว่ามาขอเมียเฮาต่อหน้าต่อต๋า อู้ บ่ได้เบ้ย
โอ้ ถ้าบ่จับก๋านแล้ว
เฮ้ย ไอ้แม็ก จะไปไหน เฮ้ย
เฮ้ย มาเนี่ยใด ร้านเปิ้นปอค่ำปอมืดปอแลงละ ร้านเปิ้นปอปิดละนี่
หาปี้กิ๊บเมียโยนะกะ
เปิ้นอยู่อะ เอาลองเอิ้นหาอ้ายโยเหรอ
อ้ายโย เมียอยู่บ้านก่อ
ไปปะ ถามหาเมียเฮานี่
โอ้ เฮ้ย เนี่ย อ้ายโยมาเนี่ย จะใดนั่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม มาหยังครับนี่
มาแอ่วบ่ดายครับผม
เอามาแอ่วบ่ดาย
ครับผม
อ๋อ ได้กะ เดี๋ยวเชิญข้างในบ่
ครับผม
ครับ
ไป
ไปครับผม
ไป เปิดประตูเข้าไป จะใดน่ะ ปี้บ้าน ป้าบ้านเปิ้นเหลียววอกเหลียวแวก
เออ เป๋นหยังแม็ก
เมียอ้ายมีไหน
เออ
เออ เป๋นมาบ้านเปิ้นแล้วมันเหลียววอกเหลียวแวกนี่คือ มันเซาะหาเมียเปิ้น เนอะ สรุปตี้เฮามานี่เฮาคิดถึงอ้ายโย คิดถึงเมียอ้ายโย
โอ้ ผมตึงสองอย่างนะครับผม
เออ แต่ดอกกุหลาบเอีย
เจ้าดอกกุหลาบ เอามาหื้ออ้าย
หื้อปี้กิ๊บเลยอะ
หื้อเมียอ้าย เออ อย่ามาฮักเมียอ้ายได้ว่าวะ
อันบ้านเปิ้นมาถามหาเมียเปิ้นเนาะ เอ้า มีหยังในใจ๋
โย ปี้กิ๊บมีไหน
หยังจะใดแม็ก โอ้ ถามกั๋นเรื่องเก่านี่ เดี๋ยวเปิ้นอู้กั๋น คนใหญ่เปิ้นอู้กั๋นในหั้นก็ได้
เอ๊ะ เหมือนมีเลสไนนะ
กั๋นน่ะ มาต้องค่ำต้องมืด ร้านก็ปิดละมา
ฮบผมมาส่งล่ะ
ครับ
ไอ้มาส่งผมบ้านอ้ายโยไป ไปถ่ายคลิปบ้านอ้ายโยไป เอ้เนี่ย
ครับ ยังมาติดใจ๋หยังครับเฮ้ย
เป๋นยังไงอ๋อ มีความในใจ๋หยังอ๋อ เดี๋ยวนี้อู้มาแล้ว ได้หันปี้กิ๊บก้า แม่นก่อ
หันปี้กิ๊บครับผม
หันเมียเฮา
เป๋นมาบ้านเปิ้น ใค่มาหันเมียเปิ้นแหน่ แล้วฮบผมมาส่งน่ะ
จะได้ เดี๋ยวนี้ฮักเมาเมียอ้ายกะ
เดี๋ยวผมเอา
เออ เอาเหรอ
เอาแต๊ๆ ก็ เอาก็เอานะ อ๋อ
เอาก็เอา แม็ก ล้ำไปกะนี่
จ๋ำเป๋นเนอะ
มะม่วงก็มะม่วงอ้ายนะ น้ำก็น้ำอ้ายนะ
พริกลาบก็พริกลาบอ้าย ข้าวก็ข้าวอ้าย
ใจ้ วันนี้จะมาขอเมียอ้ายแหม บ่ลุกละอ้ายว่า บ่ลุกละนี่
อันเมียอ้ายมันน่าฮักอยู่ได้
โอ้
เมียใผ ผ่อหน้า ผ่อหน้าเมียใผ
เมียอ้ายนะกะ
เมียอ้าย เออ เอาจะใด
น่าฮัก
ใค่ได้เมียอ้ายกะ
โอ้ จ๋ำเป๋นเนอะ
โอ้ ต๋ายแล้วแม็ก
อย่าบัดจับก๋านแล้วแม็กเหย มาอู้ส่องหน้าผัวเปิ้นเหีย โอ้
เออ
เมียอ้ายน่าฮักเนาะ
เมียอ้ายน่าฮัก
แล้วก็งามตวย
งามตวย
โอ้
แล้วจะใด
มันจะใดครับ ผมก็
จะขอเมียอ้าย ฮะ
มาขอเมียเปิ้นส่องหน้าผัวเปิ้นนี่ โอ้ ถ้าบ่จับก๋านแล้วไอ้ผัวเปิ้นฝนมีดแล้วเฮ้ย
เอาแล้ว
ไป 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 ปิ๊กบ้าน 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 ประจำการแล้วเว้ย
แม็ก จะใดนี่ มาหาเฮาแล้วนะ เป๋นหยังว่ามาขอเมียเฮาต่อหน้าต่อต๋า อู้ บ่ได้เบ้ย
โอ้ ถ้าประจำการแล้ว
เฮ้ย ไอ้แม็ก มึงจะไปไหน เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย